ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาย่างเครื่องนะครับผมโดยการย่างของน็อก <coughs> น็อกของเราตัวเก่าของเก่าล่ะครับ มื้อนี้สิได้พามาเบิ่งนะครับผมว่าการขุดแต่ละขา มันมีหยังแหน่นะครับเนาะนี่ครับเอาอาวุธของเราประจำกายนะครับ เสียมบักจก <laughs> ก็เครื่องนะครับ เอาจากประมาณจาก เติบหนึ่งนะครับเนาะการหากันนะครับว่าขามันจะเป็นขาอย่างแน่นะครับ การหาก่อน อันดับแรกครับเราก็แกล้งไปก่อน โอ้เนี่ย บ่รู้ว่าหยัง12 12เดี๋ยวครับหาแกงก่อน เฮ้ย ตึด ตึดแล้ว ค่า22ค่าเหมือนฝานะครับ แต่เราก็ต้องขุดให้มันครับ นี่ครับชี้เป้า ตรงนี้นะครับ ขาผม <laughs> ตรงนี้นะครับ นั่นนี่ตรงนี้ มึงนะครับมันไม่แม่นนี่หยัง นี่ครับตัวชี้เป้า โอเค กี่ลงไป คือบ่มี ตัวดัง โอเคครับบ่ยังบ่ดังกี่ไหมครับ เดี๋ยวไปก่อน มันอยู่ที่นี่ นี่ครับ ทีนี้ เห็นแล้วนะครับนี่ ที่นี่ นี่ที่นี่ ไป ปักหลังงัด อึ๊บ มันคืออะไร มาดูกันครับ ติด ติดใช่ล่ะ ติดเส้นนี้แล้วมันหัน ขยายอีก เดี๋ยวอีกจะน้อยครับ พระหรือเปล่า อ้าว ดังแล้วครับ เอาแล้วครับ มาสั่มเกาเขา ฮะ จะมือดำแท้ จกหาครับขวนหา มือเดียวไทยมือเดียวเลยลำบากเนี่ย นี่ตัวนี้แหละ ตัวนี้ครับ แก๊กรถ คืออะไรวะ คืออะไร ผมจะทายมือละ2ขุมนะครับ อหย่างของมันวะ ปกติมันจะเป็นคาฟ้าล่ะครับ <laughs> แต่ว่าผมบ่รู้ว่ามันหยัง จัก2คาเนาะครับ นี่ใส่เวลาโดนโพด นี่แตะนี่ ดูครับจับได้แล้ว แขวโมเมน นี่เลิกเถอะวะ เดี๋ยวหัวมันยังก็ต้องขุดครับ บ่ได้มา ง่ายๆนะครับพี่น้อง กันหาสิมาเซาพาผมก็ อยากให้ เซา อาจจะได้ ในราคาแพงเนี่ยก็ดีครับ แม่นอยู่ตั้งปีครับ โอ้ ดูครับมาดู อย่างนั้นมัน โอ้โห น้ำหอมพิมพ์เสียนครับ <laughs> ให้แค่คุ้มหนึ่งนะครับเนาะ เก็บไว้ ถม ขุดแล้วต้องถมนะครับพออยู่ในสนามโรงเรียนได้เสียได้นิดหน่อย นั่นนะครับ แกงจักหน่อยครับ ไป ค่าปกติเพิ่นว่า23 24 25มันจะเป็นพระนะ ใกล้ๆบริเวณนี้ก่อน เอ้า29เหรียญ10เอ้ยเหรียญไหน เหรียญ5 บาท อิหยังวะ เหรียญ10ครับเดี๋ยว ประหยัดกลเลย โอ้ย โอ้ยหามึง เอาแล้ว มากัน ตรวจ คือหยัง อิหยังนะ เฮ้ย พระ เฮ้ย เฮ้ย หลวงปู่คูณครับ โอเค หลวงปู่คูณรุ่นนี่อิหยังสูบยาครับ เฮ้ย เจ๋งว่ะเฮ้ย หลวงปู่คูณอีหลี ค่า 27 26 27 นะครับ โอ้โห ปิดคลิปได้แล้วครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ